สองสามเช็คเช็คเช็ค แต่วันนี้ครับเราได้มีเรื่องงามยามดีไปตกปลาที่ Älvkarleby อีกรอบแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับน้าหนุ่มนะครับ วันนี้ มาตกปลาลักที่ Älvkarleby นะครับ วันนี้มี เพื่อนๆมาหลายคนเลยนะครับ มีอาจารย์ต่อนะครับ มี น้องเจดนะครับ เดินทางมาจาก ซุนสวรรค์นะครับ แล้วก็มีไทเวนะครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้ว่าเราจะหมานกันไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตามไปดู อ้าวอาจารย์ต่อสวัสดี เป็นไง
ครับผมง่วงครับยังไม่ได้นอนเลย
เป็นไงครับ เหรอทำไมไม่นอนอ่ะ
เลี้ยงลูกครับผม
เหรอ
แล้วก็นานๆจะได้ออกมาที
ไหนไหนไหนทำหน้าหล่อนี่ มานั่งทำไรเนี่ย ยังไม่ตกเหรอเนี่ย ใจเย็นใช่ไหม วันนี้คิดว่าไง ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
เออวันนี้โอ้ผมมีอาจารย์ต่อไอสัตว์มาด้วย
อาจารย์ต่อไอสัตว์
แบบนับถือมาก
นับถือไอสัตว์ต่อใช่ไหม
เออปล่อยให้ให้อาจารย์ตก
โอเค
อย่าได้ความรู้ตัว
นี่คนหนึ่ง สวัสดีเจด โอ้โห เป็นไงบ้างเดินทางมาไกลเลย อ่า ฟิลเป็นไงบ้างวันนี้คิดว่าได้ไหม เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ
จานด้วย อ๋อก็ดู เอ้ย ไม่ได้พี่ตรงนั้นว่าไม่ได้ไม่มีใครฮะ ไม่มีใครจะจับมืออย่างนี้เลยเนี่ย เถียงเดียว
มึงได้ปลา มึงได้ท่านี้ไหม ได้ปลา ท่านี้แหละ ไอ้ท่าเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ ตกแฮนด์ไลน์หรือตกอะไรวะฮะ
เถียงอาจารย์อีกแล้วเถียงอาจารย์อีกแล้ว
ตกเมื่อหรือตกอะไร
เถียงอาจารย์อีกแล้ว
มันอยู่ว่าสไตล์ใครสไตล์มัน
ไทเวครับไทเว เอเอเอ จัดก่อนใครเลยเอาเอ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 หน้าที่ตัก วันนี้เราจ้างเด็กจากทุนบ้านมานะครับ
มาเพื่อตัด
เพื่อตักปลานะครับผมเหรอครับดูผลงานกันเลยนะครับ เอาไทเวเอเอเอ หน่อย ไหนไหนลองโม้ดิ โม้ดิโม้ดิเอ้พูดไม่ออกเลยเดี๋ยวกลัวหลุดตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่พี่ไทยพี่ไทยถอยมาข้างหลังดิ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเล็ก ตาบอดด้วย อุ้ย ใหญ่ป่ะพี่เจษ อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นมาดิ ยกขึ้นมาเลย โอ้ย ติดไหนวะติดปากเลยครับหลุดไปเรียบร้อยครับไทเว ฮะ โอ้โหตายไม่ทำงานเลยดูเดิน
เอาอะไรเอาอะไร
ไปรับเบ็ดเขาอะ
อ๋อ
โอ้โหไม่ทำงานเลยยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลย ครับผม โอ้ยเต็มเต็มจมูกเลยเลือดอะ ฮะ
โอ้โหเมื่อกี้ไทเวอัดปลาไปแล้วนี่ถ่ายไม่ทันดู นึกว่าต่อถ่าย ต่อถ่ายแล้วอะไรเนี่ยทุเรศมากเลย นะเราก็นึกว่ากดถ่ายปลากระโดดตูมตามสวยๆถ่ายไม่ติด
เวลาปลาของคนอื่นเขาก็จะทำนิสัยแบบนี้แหละครับ
อะไรนะอะไรนะ
เวลาเป็นปลาของคนอื่นเขาก็จะทำนิสัยแบบนี้แหละครับเขาก็จะแบบว่าแกล้งถ่ายแต่ว่าไม่กดไม่กดแบบว่า
อ่า อ่า
ถ่ายอะครับ
เอออิจฉาอิจฉาตาร้อน
ภาพสวย
อ๋อยังไม่เลิกบ่นอีกมาดูครับมาดู ครับตัวนี้ก็น่าจะมีเกือบเกือบสิบนะฮะเก้าปลายปลายสิบต้นต้น เก้าปลายปลายสิบต้นต้นนะฮะนี่ผลงานไทเวนะครับของแท้ โอ้โห สวยๆนะครับเบิ่มๆนะครับตัวนี้ ไม่ต่ำกว่าเก้านะตัวนี้ต้องมีเก้าขึ้น โอเค เสื้อตัวนี้อีกแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ไทเวจัดการ
เสื้อตัวนี้ส่วนใหญ่จะหมาน
เดี๋ยวให้ไทเวจัดการนะครับโอเคครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปว่าใครจะเอาขึ้น
ไทเว ไทเว ต่อครับ ครับ ผมนับถือมึงนะไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ไปเลยได้ปลาแล้วไม่ต้องมาเดือดร้อนเลยไปนอนก่อนเลยไป ไปนอนเลยไม่ต้องมานั่งนั่นเลยนะมันหน้าไหนไหนยิ้มหวาน
หน้าบานเลย
<laughs>
มาแล้วครับ อาจารย์หนุ่มครับ ถอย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  เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ ปล่อยเบรกนิดนึงพี่ปล่อยเบรกปล่อยเบรก บอกแล้วถ้าเหยื่ออยู่ในน้ำมันต้องอย่างนี้ อาจารย์ต่อ มาดูลูกศิษย์สิ
พี่หนุ่มโดนแล้วครับ เป็นไงพี่ วังหินวังหิน มาแล้ว นิดนึง
โอ้มาอีกหนึ่งตัวครับ
ผลงานมาอีกแล้วครับ เต็มปากครับ
ถ่ายรูปเลยเนี่ยถ่ายรูปตอนเต็มปากเลย
ปาด ปาด โอ้โห
ดูดิสีเหลืองซะด้วย
ตัวนี้บอกหวานหวานมือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดปิดปิดที่นี่ก่อนปิดวิดีโอก่อนเดี๋ยวพี่ครับฝั่งนี้
อ้าวนี่ครับนี่ปลานะหนุ่มนะ ครับนั่นปลาพี่ไทย ปลาไทยเว ต้องกรีดด้วยเหรอ อ๋อ สูสีสูสีเล็กกว่าหน่อยนึง นี่นะครับปลานะหนุ่มนะ เต็มปากเหมือนกันครับจัดไป นี่นะครับ น้าหนุ่มจัดไปแล้วนะครับตัวนี้ของน้าหนุ่มเนี่ยตัวนี้ นี่อันนี้อันนี้ของพี่ไทยเว เอเอเอ เอเอเอ มีความรู้สึกไงบ้างครับอาจารย์ ลูกศิษย์ได้แล้วเป็นไง
ตาร้อนตาร้อน
ร้อนร้อน
ไม่ภูมิใจเหรอ
ดีใจครับผม
ภูมิใจที่สอนได้ขนาดนี้
ไม่ผมมันตาร้อนเนี่ยบอกว่าตาร้อนอยู่
เอ้ย
ตาร้อนหรือตาหลับ
ตาร้อนจะหลับแล้วเนี่ย
ไม่ตกลงได้นอนหรือไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
นั่นไงเลยตกปลาไม่ได้ ไทยได้นอนไหม
ผมไม่ได้นอนพี่นอนชั่วโมงสุดท้ายมาถึง
เออผมไม่ได้นอน
นอนในรถ
ใช่ไหมทีหลังต่อต้องมานอนในรถนะ อ้าวยังไม่เลิกเลยไปไหนกันเนี่ยสองคนนี้เรา
ซื้อน้ำแข็งครับ
อ๋อ ซื้อมากินว่างั้นน่ะ
อืมแชร์ปลาพี่
ไอ้ยะไอ้ยะ
เราได้ปลาแล้วไง
ใช่ไหม ปล่อยตรงนู้นเขาเกลี้ยกันไปสองคนเราลอยตัวแล้ว อาจารย์ต่อครับ จะเอารักไหมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนที่
อยู่ครบอยู่ครบ
อยู่คุกจะเอาไหมจะได้ซื้อไปฝากถ้าเอาก็บอกนะ
รีบๆทักมา
อ่ารีบๆทักมาเดี๋ยวส่งข้อความไปบอก
โอเคครับ ครับ
มาแล้วครับ อาจารย์ไทยมาแล้วครับ ตัวที่สองนะครับนี่มา ดูนะ โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย อ่า โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวที่สองอ้าว ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับมีพลาดกันได้
โอ้โห มาแรงเว้ย
ปล่อยเหรอกูเดินไม่ได้ไง
อ่าเราอุนติเบียน
เฮ้ยช่วยช่วยดึงตัวหน่อยได้ไหมขาพี่ไม่ดี
สายนะพี่ เดินมานี่นี่ข้างบนนี่ ปล่อยสายหลุดละ
มาแล้วครับจานต่อ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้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  มาแล้วครับมาแล้วครับจานต่อมาแล้วครับ โอ้ดู ดูทรงดูทรงครับ ดูทรงครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวหงายหลังหน่อยเนี่ย อ้าวหลุดแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำเป็นแอค โอ้ยขาเสียเวลากูมัดเบ็ดที่ผาย
อยู่ไหนวะ ขึ้นนู่น นู่น นู่นข้างบนนู่น
โอ้นี่วันนี้ เป็นไงครับมาจากที่ไหนเนี่ย โอ้ซุนสวานยังได้นะ
ยังเหนื่อย
เออนี่นาทีสุดท้ายเลยนะครับก็ยังถือว่าได้นะฮะ เดี๋ยวดูอาจารย์ต่อครับอาจารย์ต่อว่าไงครับวันนี้
อันนี้อาจารย์